สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาเพื่อนๆมาชมทะเลกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วค่ะ ทะเลเดนมาร์กกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว น้ำลงค่ะ ป้าอะไรก็ว่าจะมาจับหาหอยนางรมซะหน่อย ลงไปได้มาหน่อยหนึ่งตรงโน้นน้ำมันไม่เป็นน้ำแข็งเป็นแต่เป็นน้อย ไม่ไหว กว่าจะได้หอยคนจะ แข็งอยู่ในทะเลซะก่อน เลยกลับบ้านดีกว่า พามาถ่ายให้ชมบรรยากาศค่ะ สวยๆงามๆแถวนี้ พามาชมทะเลน้ำแข็ง สวยแต่หนาว ตรงนี้เป็นสาหร่ายนะ ขึ้นมากองอยู่อักยัก ขึ้นมากองอักยักอยู่บนฝั่ง บรรยากาศสวยๆงามๆ มามืดกันมาอีกแล้ว อาทิตย์หน้าบอกจะมีหิมะ บรรยากาศทะเลแถวบ้านป้าอะไรเองค่ะ หนาวไม่ไหว ขืนอยู่ต่อไปก็จะแข็งอยู่ในทะเลนี่แหละ เป็นรูปปั้น ชั้นน้ำแข็ง ชั้นบรรยากาศ หิมะไม่ตก ตกไปก่อนหน้านี้แล้ว วันเดียวหาย หิมะหายน้ำแข็งมา วันนี้ติดลบประมาณหกองศาค่ะ ทะเลสวยๆงามๆกันจ้า ใครอยากมาเที่ยวก็มาเลยนะจ๊ะ ใครอยากมาอยู่ก็มาเลยนะจ๊ะ แต่ป้าอะไรจะกลับแล้วจ้ะ อีกสองปี จะกลับไปอยู่บ้านเราแล้ว ค่ะ ขอบคุณทุกการการรับชมนะคะ <laughs> หนาวสั่น พามาเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมกันค่ะ เดี๋ยวซูมตรงนี้ให้เห็นหน่อย นี่ อยู่แถวๆนี้ค่ะ คน denmark รู้ว่าตรงไหน ค่ะ มาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ